สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรซอง งองนะจ๊ะคือเก่าเนาะครับเนาะมาพ้อกันอยู่ครัวน้อยๆคือเก่านี่แหละมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงอ่อมเนาะครับเนาะแกงอ่อมปลาดุก มาตำเครื่องแกงครับ รอน้ำเดือดตำเครื่องแกงก่อน นี่ตะไคร้กับพริกตำพริกกับตะไคร้ก่อน ตำก็พอดีเลยน้ำเดือดพอดีเลย
พอแล้วละอ่ะพอแล้ว ตักใส่รถ ยกมาตักใส่
อ้าวน้ำก็เริ่มเดือดพอดีเลย ใส่ไปเลย
จามได้ปะ
เดี๋ยวเข้าไก่ดีละ เดี๋ยวพริกลงคอ เอา
ตั้งไว้พุ่นก่อนกัน หรือตั้งแอบข้างล่างกันได้ เอาเครื่องปรุงก่อนก็ได้
เอาเนี่ยเนาะมาเบิ่งเครื่องปรุงเนาะครับพี่น้อง
ใส่เกลือใส่อะไรไป
นี่ ผงชูรส
ผงนัว
ไอ้ ข้าวคั่วนะครับเนาะ ปลาร้า นี่อีก
เกลือ
เกลือ
ใส่ไปโลด
ปลาดุก บักเขือ ชีลาวต้นหอมใบแมงลักเนาะครับเนาะเอา ใส่เกลือก่อนเด้อน้ำแดงเด้อ เกลือไปหมดนี่แหละ
พวกนั้นมาใส่กัน
เอา ผงชูรสใส่เลยเนาะ
ผงนัว
ผงนัวใส่ไปเลยเอา ใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อย นี่นะครับเด้อข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วมันหอม สามช้อน
น้ำปลาร้าใส่
เอาน้ำปลาร้าใส่ไปเลย
คนกันนะเนาะมันจะพุ่งๆเลย
ครับ
เฮ็ดแบบไหนบ้านๆเฮาเนี่ยเฮ็ดกินแบบบ้านๆ
เออเฮ็ดกินแบบบ้านๆเด้อครับเด้อเอาใส่น้ำปลาร้าไป
อีกซ้อนหนึ่ง
ใส่สักเกือบบวยหนึ่งเอาสองทัพพี่
อย่าสิ อ้าคนอย่าใส่ อย่าใส่
เอา
ขอโทษจ้ะอ่ะใส่นี้ลงไปพี่
โอ้ยขอโทษนะครับเด้อ
มะเขือลงไปใส่มะเขือลงไปก่อน
พริกเขา พริกเขาก็ เอาใส่มะเขือครับ ใส่มะเขือไป อาหารบ้านๆเด้อครับเด้อ
ถ้วยล้างซะนะ
โอ้ยขอโทษเด้อครับ พี่น้องพริกเขาข้อครับ รอเดือดสัก หม้อเดือดสักพัก ล้างถ้วยไปข้างๆครับ
โอ้ย ขอโทษค่ะ โอ้ย พริกเขาข้อค่ะ
พากันจามเด้อบัดที่นี่ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
เอาปลาลงไหนเลยมะเขือเดือด
เอาเดือดแล้ว
คนมันกันนะ คนพอ
เอา ปลาลงเลยเนาะ
อืม
เอาปลาดุกใส่ไปเลย
มันเดือดสักหน่อยปะ เอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยคักเถอะเนาะบะ
โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับโอ้ยพริกเขาข้อครับ เปิดประตูเนาะ
อืม ลืมไป
ให้ระบายก่อนให้ลุก เปิดประตูให้ระบายลมก่อนครับ
เว้ย
โอ้ย ขอโทษขออภัยเลยครับ
แพ้พริก โอ้ยพริกกับข้าวคั่วหวานโอ้ยคัก <laughs> ขำ
โอ้ย หมูหันบ่ได้เปิดประตูไว้เพราะว่าอย่างแสงมันเข่าครับ ปิดประตูไว้ก็เลยจากผ้าจามมาที่นี่ ขอโทษขออภัยครับเด้อ
สิจามอีกได้ป่ะ
ผ้าจามมาที่นี่ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดสักพักหนึ่งครับ น้ำไหลวะบ่ไหลเนาะ
บ่ได้ดอกซี่มันได้ลง อ๋อซ่อนกดป่าตรงนั้นนะ
มันเดือดมันจะเข้า
บ่กดซื่อๆบ่ได้คนในนี่ทั้งนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ
ว้าย <coughs> เขาข้อครับ
เขาครัวดิ
พริกเหนียวมันก็ขัว
เออ
ว้าย
หม้อเดือดแล้วทีนี้ไป
เดือด
ชักพักก่อนเด้อ
เดือดสักพักให้ผักสุกก่อน ให้หม้อเดือดสักพักให้ผักสุกสักหน่อยก่อน นี่นะครับ ให้ปลาปลาสุกสักพักผักสุกสักพัก
เอา
เฮ็ดแบบนี้ต้องใช้เวลาเนาะ
ลงได้แล้ว อืมอ่ะ เดือดละเอาผักม้วนนี่ลง
นะ เอา เดือดสักพักหนึ่ง
เอาลงเลย
เอา ผักลงเลย
ผักอีตู่ลงทีหลังได้
อืม อันนี้ผักชีลาวแล้วครับเด้อชีลาวลงไป ต้นหอม ต้นหอมผักชีลาวลงไปเลย
คลิปแต่ละคลิปอาจจะบ่เด่นกับเบิ่งไงแน่เด้อจ้าช่องน้องนะจ๊ะ ก็เฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่แหละค่ะก็ ถ่ายให้เบิ่ง
อาหารบ้านๆครับอาหารบ้านๆ
เอามาตั้งพี่ไปตั้งยังไง
พริกลงข้อเขาข้อขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
เอาซาวลงไปซาวข้างล่างกันมาเดี๋ยว ค่อยๆซาวปลาสิเละ สุกแล้วรับเกลือนะ
โอ้ รอสักหน่อยมั้งเหลือสักเทื่อเหลืออีกสักเทื่อนึงมั้ง
ค้างนั่นนะกดซาวจากข้างล่างกันมาจ้ะ
ขอชิมมือหน่อยกันนะ
ซ่อนหน่อยพอ
โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ มื้อนี้ พริกลงคอครับ อืม
พอเดือดสักพักเอาคอยเอาผักอีตูลงนะเอาเศร้ากลนขึ้นมันก็จะพอได้แล้วได้เนี่ย
ใส่นี่ใส่ใส่เล็กน้อยนะ
ผักกำลังงามแล้ว
อืม
คนขึ้นมากันนะเดี๋ยวยาผักอีตูลง อืมผักได้แล้วตอนนี้งามกำลังงาม
เอา
คนดีๆ
เนาะ
อ่ะผักอีตูลง
อ่ะไปตู้กับใบบ่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันมีใบเหี่ยวแน่หยังแน่ก็บ่หยังเนาะครับเนาะ
งานนี้มันปลูกบ่ค่อยเป็น
แช่ตู้เย็นไว้มันก็ เอา
อ่ะเดี๋ยวสักพัก
เอาเดี๋ยวสักพักก็ได้ที่เนาะ
ปรุงได้แล้ว โอเค เตรียมถ้วยมา ปิดเตาเนาะผักสิเละ
โอ้ยขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ไอ เอา
อาหารแรงค่ะอาหารแรง
อาหารบ้านๆอาหารแรง อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอม ใส่มะเขือนะครับเด้อ ตักให้เต็มถ้วยถึงเดียวเห็นสันเดียวบ่เห็น
ก็น้ำใจ หน่อยนึง ข้าวแรงจ้าข้าวแรง
นี่ครับ แกงอ่อมปลาดุกใส่มะเขือใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมนะครับเด้ออาหารบ้านๆยำแรงๆอาหารแรงเด้อครับเด้อ
ไป
มาไปกินน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้องมา
ยกไปกินข้าวกัน ยกมา
ไปไปกินน้ำกันครับ ไปกินน้ำกันครับพี่น้อง ไป
จ้าเดี๋ยวจ้า กินน้ำกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยกขึ้นให้เบิ่งเองก็ได้
มาครับ มากินข้าวแล้วกันนี่นี่
ดังๆดัง
นี่แกงอ่อมครับมากินแกงอ่อมน้ำกันมื้อนี้แกงอ่อมปลาดุก อาหารบ้านๆเฮานั่นแหละใส่ บักเขือใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมนี่แหละมา
เฮ็ดเพิ่งหันละจามแล้วจามอีกเนาะ
อ่าจามเราจามอีกว่าหันก็ขอโทษขออภัยเลยครับมันพลิกเข่าข้อโอ้ยอันนี้ขนาดเลยว่าหัน มา รอหลายหิวแล้ว <laughs> คำใหญ่ๆ อืมปลาดุกกินใหญ่ๆแล้ว
ยับผมมาอีกในจานเขาอีก อืม
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน นี่แกงอ่อม
เอาแรง
เขาแรงเขาแรง อืม ตั้งหลายจุด นึกว่าก้างบ่ค่อยมีก้างมีหลายเติบเลย อืมรดน้ำมันร้อนสักทีก็น่า อืม อืมนัวครับ อืมแกงผักก็ข้าวหมูน่า ขาดผักบ่ได้ครับ กินข้าวขาดผักบ่ได้แต่ละมื้อนี่ต้องกินผักตลอด มันเป็นยาระบายด้วย
เฮ็ดแกงอ่อมยามใดพริกเข้าคอเขาเลยบ่
อืม แซ่บมาก สดแห้งบ่ได้ครับมันร้อน <laughs> มันร้อน <laughs> โอ้ยุง ในบ้านก็มียุงเหมือนกัน ปลาดุกเพิ่นโตกำลังดีเลยครับบ่แม่นปลาดุกนาดอก โตกำลังดีเลย ห้าหกโตโลนึงนี่แหละ โตใหญ่ๆก็แบบมันมันหลาย กินคำใหญ่ๆหน่อย เป่าก่อน อืม
คายออกบ่ทันเด้อ มันลวกปาก
บักเขือมันยังฮ้อน
ขนาดเฮ็ดยังจามแล้วจามอีกอยู่พริกเข้าคอ
โอ้มื้อนี้เป็นมื้อที่แซ่บที่สุดเลยมื้อนี้ กับข้าวแซ่บที่สุดมื้อนี้
เบิ่งนิกรกินถูก ถ้าถูกใจก็กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะช่องน้องนะจ๊ะจ้ะ ก็เฮ็ดกับข้าวแต่ละมื้อกับข้าวอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ง่ายๆจ้ะง่ายๆมากินนำกัน
แจ่วขาดบ่ได้เลยแจ่ว
เวลาหิวๆกินบ่ได้หลายแม่นบ่
อืม แซ่บ ผมอำลำ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อส่องน้องนะจ๊ะ กดกระดิ่งติดตามน้ำเด้อกิ้ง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  อืมแซ่บขนาดนัว คำนี้ไงแล้วคำสดคำนี้ไง ผมก็จบคลิปไปแค่นี้เด้อครับเด้อ จับชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้น้ำเลยเด้อครับเด้อช่องน้องนะจ๊ะ สวัสดีครับ